มีความรู้ในการ แก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ คณะผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่หน้าที่ เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาองค์กร
ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ ให้การสนับสนุนทุกอย่างใช่ไหม ที่หมอโออยู่เนาะหมอโออยู่ เนี่ยฮะ หากว่าดำเนินการ หรือถ้ามีผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็จะขอทางสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมจังหวัดสิ่งแวดล้อมเขตเข้ามาช่วย แหล่งกำเนิดนะฮะ ช่องทางการได้รับ นะครับทีนี้อันนี้มันนะครับจะมีตัวอยู่ในกรอบที่เป็นตัวสีเขียวอยู่ข้างล่างงานมาที่ท้องถิ่นก่อนนะครับในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขทราบไหม สาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานสาธารณสุขเออเกี่ยวกับช่องทางการเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ สิ่งที่มันไม่ไม่ถูกไม่ควรสาธารณสุขก่อนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอเคเอาล่ะในเมื่อประชาชนยังไม่ทราบว่ากฎหมายฉบับนี้กำหนดว่าเป็นหน้าที่ของท้อง มีหน้าที่ดูแลประชาชนถูกไหม ถามว่าเอ๊ะ มีคนบอกว่าเราลองเปิดที่มาตราสี่ ในเล่มสีส้มที่ผมให้ไป เนาะ
สิ่งปฏิกูล
ไล่ไปเรื่อยๆครับ ครับ มี เออเราเราเป็นราชการส่วนท้องถิ่นใช่ไหมครับโอเค ดูต่อมาครับสอง ใช่ไหมอนุสองใช่ไหม อนุสองบอกว่านายกเทศมนตรีสำหรับในเขตเทศบาล นะครับ ทีนี้ถามว่าเอาล่ะในเมื่อมาตราสี่เราปฏิเสธการดำเนินการใดๆก็ตามเอาเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือองค์กรอะไรก็แล้ว
ยิ้มไว้นะคะ